มาต่อ อี พี สามแล้วนะจ๊ะ ได้เลือดแล้วเนี่ย อ่ะ จะออกไหมล่ะฮะ โอ้ย ใคร ใครก็ได้ โอ้พ่อกลับมาแล้ว ช่วยออกไปรับพ่อที อืม ไปไหนกันอ่ะลูก อืม โอเค ครั้งที่เราหั่นกลางเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาไม่รู้จักรอเลยเนาะ
Yeah. Yeah. Yes. สวยๆแบบนี้เลยนะเนี่ย อย่างน้อยก็ได้นะเนี่ย ได้อยู่ คลิปละสิบนาทีเท่ากับว่า <laughs> ปอก ปอกทุเรียนอันนี้นี่คือใช้เวลา สามสิบ นาทีเลยนะคะ นี่ถ้าแบบไปสมัครเป็นแม่ค้าทุเรียนนี่เขาไล่เลยนะเนี่ย <laughs> เราต้องไปเป็นพนักงานฝึกหัดอยู่นานเลยเนี่ย อู้ นี่ อุ้ย เกือบจะไม่ได้กินของอร่อย มา มาดูสิ ทำไมอ่ะ ทำไมเวลาที่ร้านเนี่ย เขาเอาขึ้นมาง่ายจังอ่ะ แล้วทำไมอันนี้ถึงไม่ง่ายอ่ะ เนี่ย อ่า นี่ถ้าไม่ทำคอนเทนต์นะ แม่หอบไปร้านทุเรียนแล้วเนี่ย เออ แต่สวยมากเลยนะเนี่ยเนื้อ มันจะออกมายังไงล่ะคะเนี่ย ยอมแพ้อะ หมายถึงว่ายอมแพ้ความเก่งของแม่ค้าทุเรียนนะ ทุกคนที่เป็นแม่ค้าทุเรียน แม่โบนับถือจริงๆ นี่ขนาดต่อยมวยแล้วนะ การแบะทุเรียนนี่คือเป็นอะไรที่ มีโรงมีโรงเรียนสอนไหม แม่โบจะไปสมัคร โรงเรียนสอนการปอกทุเรียนอุ้มแหม่ โอ๊ยออกสิลูก จะได้กินไหมล่ะอันเนี้ย คือ ปอกออกมาแล้วแต่ว่า เอาออกจากภูไม่ได้นะคะ เนื่องจากอะไรเอ่ย เพราะอะไรอ่ะ มัน อ่า มันเกาะใช่ไหม เออ นี่นะคะ ไม่เลื่อนแล้วเนี่ย นิดเดียว จะเป็น สะใภ้ระยองต้องอดทน สะใภ้ระยอง ต้องอดทนนะ ดูความจริงจังของหน้าแม่โบก่อน นี่ นั่น ทานออกมาเนี่ย ติดเนื้อเข้าไปขนาดนี้เนี่ย อืม กินเนื้อเข้าไปขนาดนี้ลูกค้าบ่นแย่เลยเนี่ย คือแม่ว่ามันไม่ค่อยจะแก่เนาะ พอมันไม่ค่อยจะแก่มันก็เลยแบบ ไม่หลวมอ่ะ เนื้อมันก็แน่น ช่างมันเถอะนะ มันยังเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้อง ขอบออก เพราะว่าเขาจะดูว่า มัน มันทิ้งแกนข้างในหรือยังแน่เลย มันจะแบบ ห้าร้อยห้าสิบนี่คือทุเรียนคือแบบ เยอะมากอะเยอะจริง โอ้ นี่ อันนี้คือแบบ คือทุเรียนสวยอะแล้วก็ทุเรียนก็ถูกมากด้วย คือตอนแรกแม่โบก็ทำใจแล้วว่า มันอาจจะออกมา ไม่ดีก็ได้เพราะว่าราคามันก็แบบไม่แพงเลยอะ แต่ขอโทษ คุณภาพคือเกินเบอร์ค่ะ เอาเดี๋ยวบอกให้นะคะว่า พอขับรถเข้าไปตรงบางขุนเทียนชายทะเลนะ มันจะมีร้านกาแฟนะคะ ชื่อร้าน Pause Pause P U P U S E มั้ง Pause ที่แปลว่าหยุดน่ะ แต่มันมันไม่ มันไม่ทิ้งไส้ นั่นแหละ มันจะอยู่ติดกัน ใครอยากได้ หรือว่าใครไปธุระแถวนั้น หรือใครไปกินข้าวแถวแถวนั้น แวะไปนะคะ เป็นเต็นท์ทุเรียนเบ้อเร่อเลย เขาเขียนว่า ทุเรียนโลละร้อย น้องที่มาขายก็ หล่อแล้วก็น่ารักมาก แม่ไม่ได้ซื้อว่าที่ความหล่อของคนขายนะ แม่ซื้อที่แบบความถูกของทุเรียน ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่ามันเนื้อมันจะดีหรืออะไร แต่คือ โอ้ย ขอโทษนะคะ แม่แกะไม่เป็นจริงๆแหละ อืม โอ้ ถ้าไปสมัครเป็นแม่ค้าทุเรียนนี่คือแบบ ลูกค้าคือแบบ ด่า <laughs> นี่แหละคือเรียวๆ มันอร่อยมากจริงนะ จบคลิปแม่บอยไปกิน ทุเรียนแล้ว ห้าร้อยห้าสิบ ได้กล่องเบ้งขนาดนี้ เอาไว้กิน หนึ่งเดือน <laughs> ฟินน่ะ จบคลิปนะคะ บ๊ายบาย